เปิดความคิดเห็นชาวเน็ตเกาหลี พูดถึงชุดที่ลิซ่า BLACKPINK ใส่ ถูกพูดถึงไม่หยุดเลยล่ะค่ะ สำหรับนักร้องไอดอลสาวคนดังอย่างลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK หลังสี่สาว BLACKPINK ถูกเชิญให้ไปเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารที่พระราชวังบักกิงแฮม ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต พอลุคของลิซ่านั้นโดดเด่นมาก ล่าสุดทางสื่อเกาหลีเองก็มีการเปิดคอมเมนต์วิจารณ์จากชาวเน็ตเกาหลีออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ชาวเน็ตเกาหลีก็วิจารณ์ไปทางเดียวกันเลยว่า สวยโดดเด่นมาก เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า เธอไม่เคยล้มเหลวในการเลือกชุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานใดๆก็ตาม ลิซ่าดูงดงามมากเมื่อวานนี้ สไตล์นี้เหมาะกับลิซ่าที่สุด ผมสีดำสนิทของเธอกับความเรียบหรูของชุดเป็นความสมบูรณ์แบบ ฉันได้ยินมาว่าแฟนๆต่างชาติชอบชุดของเธอ แต่แฟนๆในประเทศบางคนแสดงความคิดเห็นว่ามันดูมากเกินไป ถามจริง มากเกินไปตรงไหน มันน่าทึ่งออก ฉันบันทึกภาพเหล่านี้แม้ว่าฉันจะไม่ใช่แฟน เธอดูเหมือนนางเอก เธอดูเหมือนเจ้าหญิงเอลซ่าจากโฟรเซน โอ้โห ต้องบอกเลยว่า แม้แต่ชาวเน็ตเกาหลีที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรง วิจารณ์แรงยังชื่นชมลิซ่าลุคนี้เลยล่ะค่ะ และนอกจากจะมีชุดนี้แล้ว อีกชุดก็ได้รับคำชมไม่แพ้กันเลย แถมยังเป็นชุดจากแบรนด์ไทยด้วย แหม วางตัวดีแบบนี้ ไม่แปลกที่จะได้เป็นลูกรักของทั้งไทยและเกาหลีได้